สวัสดีค่ะ ชาตรีเองนะคะไปเลย
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาพาไอไปซื้อของให้ผู้ชาย อุ้ย อุ้ยอีกแล้วเหรอ ไม่จำเป็นต้อง
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวดิ อุ้ย
แล้วทีนี้มันเสียเขาเลยลาเขาเสียจบ
ไม่กล้าพูด
เอา
ถ้าอยู่ฝั่งนู้นล่ะ
เอาตามตรงก็คือกูไม่รู้ ไม่
ความฝันของกู กูจะไปเรียนอนุบาล
จะซื้อ มึงจะซื้อชุดอนุบาลนี่
มันคือกางเกง
กางเก
ตาไม่ดี
ง
เจเจ กระโปรง
กางเกงอึม
อีอึมเสื้อมึงอะ คือกระโปรง
กางเกงอึม
น่ารักมากปิ่นดู
ไหน
ตัวละร้อย
ร้านเสื้อใน
ตัวร้อยแต่ว่าใน TikTok เรา79ใช่ อันนี้ตัวละร้อยเฮ้ย
โทษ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 
เดี๋ยวเราได้ไหม
มันมีแต่เสื้อผ้าน่ารักเว้ยแต่เขายังตั้งไม่เสร็จเราไปอื่นก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมา
อ๋อ มันมีของไอ้เปียนปะเสื้อกูดูกางเกงดิ
ไม่เคยได้
หมดนี้มันรักพ่อมันดิ
เฮ้ยมึงจะลงตอน Shopee ไม่ได้นะ มันบอกเลยกูไม่อยากรู้ของมัน มึงก็รีบเดินดิ
มันเห็นแล้ว
เห็นอยู่ในเน็ต
อุ้ยน่ารักจังมือไอ้เสื้อเนี่ยกระโปรงเนี่ย
ปิ้นอย่างไรก่อน
ไม่เอาไม่เอามันไม่มองกับมึง
ใส่คู่กันได้ไหมเนี่ย
อันนี้กูมีนะเอี้ยมอ่ะ
แล้วก็ใส่ตัวตา
อ๋อขอบคุณนะ
แต่ชุดที่พวกมูชี่มาเขาวัดไม่ได้สักชุดนอกจากร้านที่มูชี่
อุ้ย
นี่อยากได้
กีชอบกีชอบไม่น่ารักว่ะไอ้ปิ่นดูดิ
อะไร
มันน่ารักมากเลยมันเซ็กซี่ว่ะ
ไม่ใช่นี่
นี่สีชมพูนี่อึมมึงต้องตัวนี้ ความคิดดีๆเด้อ
อึมโน
อุ้ยอีอึมยังบอกกับมึงกระโปรงปิ่น
จะแอบไปทะเล
กระโปรงตัวนี้ไปทะเล
คอยดู ทะเลปิดไปวัด
ไปวัด ไอ้หวานดูกระโปรงไปวัดหนีมันก็
ใช่รีบเร็วรีบเร็ว เอาเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันรู้ ควาย จะหนีเขาหัวเราะอย่างดัง
นี่ไงกลับไปที่ไอ้อ๋อไม่ใช่ ตามไม่ดี
นี่อึม อึมอันนี้น่ารักว่ะนี่
ไหน
เฮ้ยอันนี้น่ารักนะอึม อุ้ย เรียบร้อยนะอึ๋มอันเนี้ยน่ารักนะ
ใส่กับอะไรอ่ะ
ไม่มึงใส่กับอะไรก็ได้เออสวยนะ59เองอะ
ใส่กับกระโปรงยาวก็ได้นะ ไอ้592ตัวเลยแต่ว่าดูมึงดูกระดูมันแรก
ฮะ มันเป็นสไตล์
ไม่มันไม่เหมือนกัน
มันเป็นสไตล์อึ๋ม มึงเข้าไปถึงซิกไม่ก็ใส่มัดผมมัน
อ๋อใส่แขน
ย้ำผม อันนี้ก็สวยนะสีฟ้า
อะไรอีกอะ
ไอ้กระเป๋าว่าน่ารัก
ไอ้มดกินที่ปัดมึงใส่ดูก่อนดิ
เป็นกระเป๋าน่ารักมาก ทำกระเป๋าให้ดู
โอเคแป๊บนึงนะคะ
แต่มึงว่าถ้าเกิดเราใส่ของเข้าไปคือจะเป็นแบบเหลี่ยมๆซ้ายซ้ายขวาเบ้ซ้ายเบ้ขวาไม่เท่
ก็ว่าเดี๋ยวกูไปซื้อใหม่มาติดดีกว่าวะเพื่อกูจะได้เลือก
เดี๋ยวกูจะไปทดสอบไหมอยู่ดูนะซุดซอยดูนะ
เออได้ ไหม
คือไม่เอาเขาพอเรา
คนน่า จีต้องใส่ แบบนี้ไปหาแม่จีแม่จีเซอร์ไพรส์ไหม เอาเลยหวาน
แต่มึงห้ามใส่ข้างล่างนะหวานใส่แค่ข้างบนเสื้อผ้าแน่
มึงว่าเขาจะแจ้งจับกูไหม ไอ้น่ารักอ่ะ
น่ารักพี่ผ่านตัวเนี้ยไอ้หวานเขาเนี่ยสายเดี่ยวอะ
นี่ไงใส่เนี่ยใส่เนี่ยนะ
น่ารัก
แมว
นี่ก็น่ารักเนี่ยไอ้พวกสีชมพูเนี่ย
ไม่ชอบสายเดี่ยว
นี่ผ่านจบนี่แม่สีชอบ
มึงถามแม่ตีหรือยัง
เนี่ยผ่านก็ตัวชอบไหมยิ้มน่ะยิ้มแล้วชอบ
แม่บอกแม่ ซีบอกว่า
กูก็จะเกลียด
หวานแต่งตัวเรียบร้อยจังเจอกู
นี่เลยหวานมึงกูว่าเรากูไม่ค่อยถูกกูว่าให้ถูกเราใครดี
พอได้ยัง
ไอ้
มันยาว
ไอ้แก มึงเอามาคือกำไรกูเต็มห้องแล้วอะ
อ๋อมึงจะเอากำไรไม่ใช่นี้
เอ้ยน่ารักว่ะ
อุ้ยไอ้ต้มหู
นี่อีปิ้นมองกับเรานี่ต่างหูมึง
ต้มหู นอก
ใส่พี่ใส่วัดอีปิ้น
ดีออด้วย
ต่างหูเพื่อนต่างหู
อีปิ้นใส่ไปวัด
ต้มหูต้มหูไม่เอาต้มหู
ต่างหู
ใส่ไปวัดอึ๋มมึงให้กูใส่กูมีต้มหูอันใหญ่นะแบบมันนั้นที่กูเคยใส่อะ
นี่ว่ารักแดงก็ให้กูใส่
ซี มาของพ่อซี
ก็เหมือนกัน
นี่สีชมพู
ไหนอึ๋มรีวิวดิมีอะไรบ้าง
นี่ถ้ากูใส่มึงจะหายจากชีวิตมึงวะ
อันนี้คืออะไรคะชาตรี
เฮ้ยเฮียนี่
ไม่น่าใส่
แว่น
มึงหายไป
อุ้ยน่ารักว่ะแต่ว่ามันใหญ่ไป
กูมาเลี้ยงของให้เขาหรือเปล่า มึงดูของที่เหี้ยซูมหน้าเขาเป็นเหี้ยอะไร
ซูมอะไรกูไม่ได้ซูม
ไอ้ขยับมาใกล้อ่ะ
ก็มันจะได้โฟกัสไหน
อุ้ยมันสีใหญ่
ไม่เข้าอึม
เราจะได้สีแบบ
ไอ้เป็นขยับให้พี่เขาดิมันไม่กล้าเข้า
ไม่ฉันให้เธอ จะ ให้กูเนี่ยอ่ะ
ปิ่นเดี๋ยวไปเปิดให้พี่ฟังหน่อย
เชิญ
เอาไหมนั่นน่ะ
เธอเป็นคนปกติทีคบแฟนกันแต่ละคนก็ไม่มีใครปกติ
เอ้า
มันลืมเรา
มัน
ไอ้นี่เห็นแต่ปากซอย
สีฟ้าแล้วสีฟ้าเต็มตู้เลย
มาก เออแต่ว่ามึงจะดำนะถ้าใส่สีน่ะแต่น่ารักมาก
ใช่
สีขาวเนี่ยสวยกูว่า
ใส่ไปก่อนได้ไหมอะสิ่งกูเนี่ย สั่นไปปะ
มันฟูๆนะมึง
ปิ้น
อุ้ยแมวมันจีนเกิน
สะพายจีน
ไอ้อืม
สะพายจีน
จีน
เอ้ยได้อืมสวย
จีนเทา
จีนเทา
นู่นนู่นเดี๋ยวกูพาดูร้านนู่น ร้านนู่นร้านนู่นร้านนู่นละ
เอาไปอีกแล้ว
ต้องดูไม่งั้นละ
อึม
โอ้ใช่
อึมอันนี้น่ารักนะเนี่ย
แล้วคือมึงถ่ายคลิปที่อะไร
ปิดแมวสีฟ้าเลย
สีฟ้ามันมอกกับมึงนะ
เอาโคสีขาวเลยปิ่นมึง มึงก็อยู่คนละตัว
กูซื้อกระโปรงจากร้านนี้แหละ
อุ้ยน่ารักว่ะ
แต่ว่าแบบที่กูเอาอะมันหมดแล้ว
ไม่ได้อย่างไงแล้วกูใส่ไปไหนก่อน ไอ้ปิ่นใส่อันนี้ได้ไหมเนี่ย
ใส่ไม่ได้
คอกว้างเหรอ
ทำไมใส่ไม่ได้อะโอ้สิ
เออ คอมันกว้างอึมมันจะเห็นนม
เอาก็
ก็ปิดเอาก็ได้
โนเนาะ มันจะไม่ธรรมชาติ ไม่ signature อะไรนะหวาน
เยอะเยอะครับต้อง
นั่นแหละ
อย่าพูดเรา
<laughs> layer custom
เฮ้ยทำไมมึงต้องมาถามกูเรื่องกูไม่อยากเป็นคนรู้เรื่องนี้อ่ะทำไมอ่ะกูไม่อยากเป็นคนรับรู้
ไม่ก็มันแบบซับมันยากๆ กูก็จำไม่ค่อยได้ไง
โอนแล้วนะคะ
ไอได้
มาน้องอึมโชว์นะคะ
ชมไม่ได้
เดี๋ยวเหลืองเหรอ
เออเหลือง
เดี๋ยวเหลือง ติดเหลือง